ชีวิตของคุณกำลังจะเดินทางออกจากจุดเก่าๆ จุดเดิมๆนะคะ อะไรที่มันเป็นความทุกข์ อะไรที่เป็นความไม่สบายใจ คุณอาจอาจจะกำลังได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่จุดใหม่นะคะ ขอให้ทิ้งความทุกข์ความโศกอะไรที่มันไม่สบายใจไว้ในอดีตนะ ขอให้เดินทางนะ หรือพานำพาชีวิตของตัวเองเดินไปข้างหน้า มองที่เป้าหมายในชีวิตนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณฝัน คุณปรารถนาเนี่ยมันรออยู่ข้างหน้า เพราะนั้นอย่าหวนนึกถึงอดีต อะไรที่มันเป็นความทุกข์ความไม่สบายใจที่มันผ่านมาแล้ว อย่าไปนึกถึงมัน มันผ่านไปแล้ว ชีวิตเราต้องเดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้โฟกัสที่เป้าหมายในชีวิต คุณต้องการสิ่งใดที่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ คุณต้องการสิ่งใด การงานที่มั่นคง การเงินที่มั่งคั่ง ความรักที่ดีงาม คุณต้องการอะไร เมื่อคุณต้องการสิ่งไหนขอให้พาชีวิตของตัวเองไปหาสิ่งนั้น แล้วขอให้คุณทำตัวต้อนรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ